คณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารกับคณะวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ มันแตกต่างกันยังไงครับ
ก็คือคณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเนี่ยจะเรียนเกี่ยวกับด้านซอฟต์แวร์มากกว่า ซึ่งวิศวะเนี่ยเขาจะเน้นไปด้านฮาร์ดแวร์มากกว่า
การที่เรียนเป็นภาษาอังกฤษทั้งคณะขนาดเนี้ยแล้วพี่แบบเตรียมตัวหรือแบบจัดการกับการเรียนเป็นภาษาอังกฤษยังไงครับ
คือสำหรับตัวพี่เองเนี่ยอันดับแรกคือต้องตั้งใจเรียนในห้องก่อน
อืม
แล้วทีนี้เวลาเราจะทบทวนก่อนสอบเนี่ยเราก็อ่านรอบแรกแล้วก็อาจจะ mark หาคำแปลคำที่ไม่เข้าใจไว้แล้วค่อยกลับมาทบทวนเนื้อหาอีกรอบหนึ่ง
อืม
มันก็ทำให้เราแบบสามารถเข้าใจเนื้อหาทั้งหมดได้
ก็คือถ้าสมมุติว่าเป็นเด็กที่แบบไม่เก่งภาษาอังกฤษเลยอย่างเงี้ยครับเข้ามาก็ จะเรียนรู้เรื่องไหมครับ
โดยส่วนตัวพี่เองก็ไม่ใช่คนเก่งภาษาอังกฤษตั้งแต่ตอนเข้าตอนเข้าเนี่ยพี่ก็ได้แค่พื้นฐานแต่ว่าทางคณะจะมีจัดการปรับพื้นฐานให้อยู่แล้วตอนเดือนพฤษภาถึงเดือนสิงหาโดยประมาณปรับพื้นฐานด้านภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้
อืมครับ
โดยวิชาเรียนที่มันเป็นวิชาภาษาอังกฤษเนี่ยมันช่วยให้เราแบบพัฒนาตัวเองได้แบบเร็วมากขึ้นเยอะเลย
อืม แล้วการเขียนโปรแกรมอย่างผมเนี่ยเขียนเป็นแค่แบบ basic ธรรมดาเงี้ย
อืม
สามารถเรียนคณะนี้ไหวไหมครับ
ก็คืออย่างตัวพี่เองเนี่ยตอนเข้ามาคือพี่แทบจะไม่มีความรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เลย
อืม
ซึ่งแน่นอนว่าเราสามารถพัฒนาตัวเองได้เพราะการการเรียนการสอนทั้งหมดอ่ะมันเริ่มตั้งแต่พื้นฐานอันดับแรกเลยเราสามารถเรียนได้แน่นอน
ครับ นักเรียนที่จะเข้าคณะนี้นี่ต้องเป็นนักเรียนที่อยู่สายวิทย์คณิตเท่านั้นไหมครับหรือว่าสายศิลป์ก็เข้าได้
ก็คือตอนนี้ทางคณะก็เปิดรับทั้งวิทย์คณิตและศิลป์คำนวณ แล้วก็วิทย์คอมคณิตคอมอะไรพวกนี้แต่ว่าศิลป์ภาษายังไม่สามารถเข้าได้
อืม คณะนี้นี่เปิดรับกี่รอบเหรอครับ
ก็คือทางคณะจะเปิดรับห้ารอบตาม ที แคส แล้วก็สองรอบที่เป็นรับตรงของคณะเอง
แล้วผลงานที่จะเข้ามาในรอบ port รอบแรกเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเป็นผลงานแบบแนวแนวไหนบ้างครับ
จริงแล้วมันไม่จำเป็นต้องเป็นผลงานด้านวิชาการหรือว่าเกี่ยวกับ ICT โดยตรงก็ได้อาจจะเป็นผลงานโรงเรียนเราเคยทำค่ายทำกีฬาสีเราเป็นประธานนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยได้หมดเลย
อืม สังคมเพื่อนพี่และอาจารย์ของที่คณะเนี้ย เป็นยังไงกันบ้างอะครับ
คือสำหรับตัวพี่เนี่ยพี่มองว่ามันเหมือนโรงเรียนมัธยมอีกโรงเรียนหนึ่งเลย
อืม
คือแบบสังคมเพื่อนกับรุ่นพี่เนี่ยเป็นสังคมที่อบอุ่นแล้วแบบเราสนิทกันกับเพื่อนได้ง่ายเรียนก็เรียนอยู่ห้องเดียวกันช่วยเหลือกันทำงานกลุ่มด้วยกันไปเล่นด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันอาจารย์ทุกคนส่วนใหญ่จะ
อืม
เข้ามาคุยกับเด็กอยู่แล้วให้คำแนะนำได้เสมอสามารถปรึกษาอะไรก็ได้
อืม การเรียนในคณะนี้นี่เรียนยากมากไหมครับแล้วถ้าสมมติว่า เราไม่เรียนไม่เข้าใจหรือว่าแบบช่วงใกล้สอบเนี่ยเราจะมีการแบบไปขออาจารย์สอนเพิ่มหรือว่านัดติวกับเพื่อนยังไงบ้างครับ
มันขึ้นอยู่กับตัวน้องด้วยว่าน้องตั้งใจเรียนมากแค่ไหน
ครับ
แต่ว่าถ้าเราเป็นคนแบบเรียนได้อยู่แล้วอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ยาก แล้วช่วงก่อนสอบสมมติเราไม่เข้าใจอย่างเงี้ย มันก็จะมี survey จากทางคณะที่มาถามว่าเราอยากให้ คณะเนี่ยเปิดการติวให้หรือเปล่าก่อนสอบการทบทวนบทเรียนอะไรเงี้ย
อืม
โดยถ้าสมมติมีคนอยากให้เปิดเยอะปุ๊บก็จะมีรุ่นพี่ที่เป็นเด็กทุนเนี่ยเขาจะลงมาช่วยติวให้น้องๆ
นักศึกษาที่อยู่ในคณะนี้จำเป็นที่ต้องมีคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กของตัวเองไหมครับ
ควรจะมีคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กไว้หนึ่งตัว เพราะว่าส่วนมากอ่ะเป็นการบ้านที่เราต้องกลับไปทำที่บ้าน ซึ่งจริงๆแล้วเราก็สามารถนั่งทำที่แลบในคณะได้ แต่ว่าถ้ามันเลยเวลาไปแล้วอ่ะสุดท้ายเราก็ต้องกลับไปทำที่บ้านเราอยู่ดี
แล้วสเปคนี้จำเป็นที่ต้องแบบแรงมากหรือแบบประมาณไหนไหมครับ
เอาแค่แบบธรรมดาก็ได้ เพราะว่าเราไม่ได้ไปใช้งานมันหนักอยู่แล้ว เราแค่เขียนโปรแกรมเบื้องต้นอะไรเงี้ย ทำ PowerPoint Present งาน
กิจกรรมพิเศษที่ทางคณะมีให้นี่มีอะไรบ้างครับ
คณะเนี่ยมีจัดกิจกรรมมากมายเลย เช่นอันแรกก็คือ ICT Junior Camp จะเป็นค่ายของน้องมัธยมที่จะเข้ามาศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับว่าคณะ ICT เรียนอะไรบ้าง ซึ่งเขาจะเปิดโอกาสให้นักศึกษาของคณะ ICT เนี่ยเข้าไปร่วมเป็นผู้ช่วยอาจารย์ในการสอนน้องๆมัธยมได้ มี Open House ซึ่งน้องจะได้ทำกิจกรรมร่วมกับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆในคณะในการแบบต้อนรับน้องมัธยมที่มางาน แล้วก็มีงาน Job Fair คณะเนี่ยจะนำบริษัทชื่อดังหลายๆบริษัทมาตั้งบูธเพื่อให้เราเข้าไปปรึกษาหรือสอบถามข้อมูลรายละเอียดกับเขาได้ เวลาเราจบไปเงี้ยอาจจะไปทำกับบริษัทนี้เลยก็ได้
Job Fair นี่คือมาจัดที่นี่เลย
ใช่ครับจะมาจากที่คณะเราเลย
อ๋อ แล้วทุนของคณะนี้นี่มีให้กี่แบบบ้างครับ
ที่มีให้จะมีให้สองแบบ แบบแรกคือแบบทุนแรกเข้าก็คือจะได้ตั้งแต่ตอนเข้าปีหนึ่งเลย ซึ่งจะให้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียนทั้งหมด สมมติรุ่นน้องมีสองร้อยคนก็จะให้ประมาณ
อืม
ยี่สิบ คน แล้วทุนแบบที่สองก็คือทุนประเภททุนเรียนดี ก็สมมติว่าน้องมีเกรดเฉลี่ยถึงเกณฑ์ที่คณะกำหนดเนี่ย น้องก็สามารถยื่นขอทุนได้ ก็ต้องไปลุ้นอีกทีว่าจะได้หรือเปล่า
ครับแล้วเรทเงินเดือนที่จบไปจากคณะนี้นี่คือจะประมาณเท่าไหร่ครับ
จากที่พี่ได้คุยกับรุ่นพี่ที่จบไปแล้วอ่ะก็จะมีเริ่มต้นใน สองหมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่น เลย แต่ว่าส่วนมากค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน ถึง สามหมื่น
อืม
พี่แนะนำว่าเวลาเราจบไปเนี่ย เราเลือกทำงานที่เราชอบดีกว่า เพราะว่าถ้าเราทำงานที่เรารู้สึกว่าได้เงินเดือนเยอะแต่เราไม่ชอบเนี่ย สุดท้ายเราก็จะไม่มีความสุขอยู่ดี